หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ดูมือเด้อค่ะ ดูมือเด้อหนึ่ง
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ดูมือเด้อค่ะ ดูมือเด้อหนึ่ง ดูมือเด้อค่ะ ดูมือเด้อ เลขตัวใดเนาะศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์หยังเนาะ เบิ่งมือเบิ่งมือ เบิ่งมือเพิ่นเบิ่งมือเพิ่น ระวังระวังระวัง เพิ่นเขียน เมื่อกี้เพิ่นเขียนเลขให้อยู่หม่องนี้เด้ โอ้ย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  โอ้เสียนดอกนี่แน่นี่ ศูนย์ ศูนย์ ดูมือเด้อค่ะ ดูเพิ่นเขียน งวดนั้นเพิ่นก็ให้ศูนย์เก้าแปดหนึ่งถูกเด้อค่ะ แต่แปลบ่ออก พญานาคค่ะ พญานาคเล่นน้ำว่ายน้ำเด้อค่ะ ดู หนึ่ง ศูนย์หกสาม ดูมือค่ะดูมือสาม สามสาม สามสาม สามสามหนึ่ง สามศูนย์ สามศูนย์ค่ะสาม สามสาม สามสาม สามหก สามหก ดูมือเด้อค่ะดูมือเด้อค่ะงวดที่แล้วให้ถูกค่ะ สามศูนย์ สามศูนย์บ่ สามหกสามศูนย์ หกสาม โอ้ยหกสามค่ะหกสามหกสาม หกสามนะคะโอ้ย หกสามหกสาม หกสามนะคะหกสาม หกสามค่ะหกสาม หกสามค่ะหกสาม หนึ่งศูนย์ สาม ศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ดูมือเด้อค่ะดูมือเด้อค่ะ สาม หก สามหกศูนย์ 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 เก้า ดูมือเด้อค่ะดูมือเด้อ เฮ้ยหก ศูนย์ เก้า ศูนย์หนึ่ง หก เก้า เก้าหก ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก หกศูนย์ หก หก เลขหก หกแล้วก็ศูนย์ หกนี่หกแล้วก็ศูนย์ แล้วก็หนึ่งแล้วก็เก้า เพิ่นให้ตัวเลขก็เด้อค่ะ แปลเอาศูนย์หกหกหก หก ศูนย์ หกศูนย์ หกศูนย์ หก หกศูนย์ แม่นบอกหกศูนย์ เพิ่นให้เลขก็เด้อค่ะ เบิ่งในมือเด้อค่ะ เบิ่งมือเด้อค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ถือเด้อค่ะ
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด